การแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติ ตอนกุมภกรรณทดน้ำ หนึ่งในบทประพันธ์ที่มีความเข้มข้นและให้แง่คิดสอนใจโดยมียักษ์กุมภกรรณยักษ์ผู้มีคุณธรรมเป็นตัวเอกแต่หลงผิดหลงเชื่อคำยุยงของทศกัณฐ์ในการช่วยทศกัณฐ์ทำศึกกับพระราม ความพิเศษของโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเป็นโขนที่ใช้องค์ความรู้จากครูผู้เชี่ยวชาญทุกสาขาทั้งโขน ละคร ดนตรี คีตศิลป์ ร่วมกันทำงานเพื่อการแสดงสุดยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ โดยยึดแนวบทละครเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่ง ดำเนินการโดยมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเพื่อเฉลิมฉลองปีมหามงคลวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษาและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษาด้วยความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
พระพันปีท่านสายพระเนตรท่านกว้างไกลมากนะลูก ท่านไม่ได้มองว่าเฉพาะนาฏศิลป์ท่านให้รับเด็กทั่วๆไป คือสิ่งที่ทุกๆโรงเรียนไม่ว่าใครจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ไหนมาสมัครได้มาคัดเลือกได้ มันเป็นสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่า เฮ้ยเราเรียนนาฏศิลป์เรามีสิทธิ์เล่นเรามีสิทธิ์ทำอะไรเด็กของเราต้องได้ แต่ไม่ใช่แล้วนี่ไงลูกในสิ่งที่สายพระเนตรท่านกว้างไกลมากว่าทำยังไงจะดึงเยาวชน เรายังคิดไม่ถึงนะแม่ลูกท่านดึงเยาวชนมาได้ เนี่ยในสิ่งที่แล้วทำให้วิชาไม่สูญเราไม่ถูกทอดทิ้ง เราไม่ถูกพระเจ้าแผ่นดิน หรือพระราชินีท่านเนี่ยทอดทิ้งพวกเราเลย จะถามห่วงใยทุกอย่างแม้กระทั่งอาหารการกินเวลาที่พวกเราได้เข้าไปทำงานสนองท่านตั้งแต่แม่ยังเด็กอยู่อะ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากและสิ่งที่แม่ยึดมากที่สุดคือพระราชสวนีขาดทุนของฉัน คือกำไรของแผ่นดิน สิ่งที่อยากจะร้องไห้คือ พระราชดำรัสของท่านคือ ถ้าไม่มีใครดูฉันจะดูเอง นี่คือคำว่า ศิลปะนาฏศิลป์ไทยไม่สิ้นแล้ว
ร่วมบันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของศิลปะโขนเฉลิมพระเกียรติไปด้วยกัน พฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้ ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย